นายได้เป็นผู้ใช้แหวนเวทมนต์แล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่นี่คือแหวนเวทมนต์
นี่มันเป็นแหวนอะไร
นี่คือแหวนเวทมนต์จากมาไดโดวิซัส
ใช่หรือ
มันแน่อยู่แล้ว
แน่นะ
แน่สิ รับไป
ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้า กัน
ドライバーオン。フリーズ。シャバドゥタッチ変身。フレーム。フリーズ。
เอาละโทรศัพท์
มาดวลกันเลย
เอาละ
だから。
นั่นไง
คุณมาจากไหนก็ได้ ไปแล้วเถอะ
เช็คดาบให้หน่อย
ได้เลย ดาบนี่นะมันมีพลังเหนือธรรมชาตินะ มันมีปืนอยู่ด้วย แล้วมีพลังวิเศษด้วย
อย่างนั้นเหรอ
ใช่อยู่แล้ว
ฉันไปก่อนนะ
เจ้านี่มันดีจริงๆ เฮ้ยนั่นมันแฟนทอมนี่วะโทรหาฮารุโตะดีกว่าฮารุโตะมีแฟนทอมอยู่หลักพัน
งั้นเหรอ
ใช่แล้วได้รีบไปซะ
ฮะ ได้เลย
フリーシャバドゥタッチ変身。シャバドゥタッチ変身。フレーム。フリーズ。
ตัวดาบ แล้วที่ตาม แต่เป็นนักแหวนเวทมนต์ มาเลย
こんなのもあるぜ。
เออครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
フィナーレだ。
ถ้าไม้ตาย เสร็จภารกิจแล้วไปบอกเผื่อนะ ไปดีกว่า ฝากไว้ก่อนเถอะ มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ใช้พลังไม่ได้